แค่พูดภาษาไทยตามมันจะยากอะไรวะ เอาจัดมาเลยไอ้ยอง เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัก เอาหูหมีมาใส่หูหมู เอาหูหมูมาใส่หูหมี หูหมูหูหมี เอาหูหมีมาใส่หูหมู
คุณเดดพูลนี่เก่งจังเลย
แค่นั้นแหละคุณพอง เดี๋ยวมึงเจอคำนี้ กินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟัน กินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน เอาล่ะคุณผู้ คุณอาจจะเก่ง แต่คุณต้องเจอคำนี้ของผม ไม่ว่าคุณจะหาคำอะไรมาก็ตาม คุณไม่ชนะผมหรอก ผมพูดได้ทุกคำ คุณยอง ข่าวด่วนจากระนองระยองยะลา ที่จังหวัดระนองระยองยะลา ได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก เพราะยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฝัก แต่ผัดฝักเป็นของยักษ์ใหญ่ ระนองระยองยะลา จึงได้ส่งทหารถือปืนไปโบกตึก เพราะปูนโบกตึกที่ทหารถือปืนแบกมา อาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผี และยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิด ยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี จึงกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน จึงพาบริษัทกำจัดจำกัดมหาชน ให้มากำจัด โดยวิธีที่จะทำก็คือ ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำ และจึงบอกให้พ่อบอกกับแม่ว่าให้พี่ซึ่งเป็นน้องของคุณย่า ให้หาปู่ที่เป็นทวดของคุณลุง ลูกแม่ยายของอา ที่อยู่ระนองยะลองยะลา ให้มาช่วยด่วน แต่คุณทำได้นี่คุณโคตรเก่งภาษาไทยเลยนะ หัวเราะแบบนี้แสดงว่าคุณทำได้ใช่ไหม กูลืมตั้งแต่ประโยค